ต้องบอกว่าก็ถือว่าดีนะคะ แต่ที่เห็นค่ะอาจจะมีในเรื่องของการนอนไม่หลับเวลากลางคืนนะคะ แล้วก็ชอบลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำเวลากลางคืนบ่อยๆนะคะ ก็เลยทำให้นอนได้ไม่เพียงพอ ระวังนะคะ เป็นในเรื่องของเอ่อวิงเวียนนะคะ มึนหัวง่ายนะคะ การลุกอะไรที่มันเร็วๆเนี่ยอาจจะทำให้คุณเวียนหัวและหกล้มได้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ รวมไปถึงการลื่นนะคะ การลื่นในห้องน้ำการลื่นน้ำจะทำให้คุณมีปัญหาขาอ่อนแรงค่ะก็ระวังตรงนี้นิดนึงนะคะ ลมในท้องลมในตัวค่อนข้างเยอะ แล้วก็ในช่วงของเดือนนี้นะคะ ใครที่อยากมีน้อง มีโอกาสมีน้องค่ะนะคะ ก็ ถ้ามีลูกหนึ่งคนก็จะเป็นสองคน <laughs> เพิ่มขึ้นมาช่วงเวลานี้นะคะ หรือมันรวมไปถึงอ๋อลูกหลานไม่ไม่เกี่ยว เป็นเรื่องของลูกนะคะ ที่อาจจะมีได้ในช่วงของเดือนนี้ค่ะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ก็จะเน้นในเรื่องของการทำบุญในเรื่องของสาธารณประโยชน์นะคะ ส่งเงินไปทำบุญได้นะคะทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคโลหิตค่ะ และก็การทำนุบำรุงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาหรืออื่นๆนะคะ แล้วก็การสร้างพระนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ก็ลองทำตรงนี้ดูนะคะ เพราะในช่วงของเดือนนี้เห็นแล้วค่อนข้างหนักแล้วก็เหนื่อยมากๆเลยนะคะ คือด้วยความที่เกิดวันจันทร์เห็นไพ่แล้วก็เหนื่อยพอสมควรเช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่าจะเอ่อไม่ <laughs> ไม่นั่นนะคะ พยายามหาทางออกถึงที่สุดเช่นกันนะคะว่าเออจะทำยังไงได้นะคะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ลองไปดูกันว่าคุณจะไปมูที่ไหนดีนะคะ ในเรื่องของการเสริมดวงต่างๆนานาสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์แนะนำให้ไปกราบพระศิวะนะคะปางครอบครัวค่ะนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ บอกว่าให้ไปขอท่านพญายมนะคะ ในเรื่องของความรักค่ะ เป็นในเรื่องของแม่ธุรคา แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพให้ขอแม่ธรณีนะคะ การไปกราบไหว้ตรงนี้ก็จะเป็นการมูเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ นะ อันนี้ลองดูนะคะ อันไหนทำได้ก็ลองทำดูเผื่อจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ก็ฝากนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะคะเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ให้รายละเอียดไว้แล้วนะคะ แล้วก็ใครที่อยากเรียนนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ อาจารย์เอมีเปิดสอนด้วยนะคะ